ล้างไม่ดีล้างไม่ดี
ล้างไม่ดีเอากระสุนไป
ปล่อยว่าปล่อยวางอุ้ยอุ้ยเป๋เป๋อย่างงี้เกาะกระแทกหน่อยไม่ไม่ไม่ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยไอ้เคนไอ้เคนอย่าโอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งรถไม่ตาย
เอ้า
เอาละฮะสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้กลับมากับ GTA Funny Momap เช่นนี้นะฮะหลังจากไม่ได้เล่นกันมานานวันนี้ก็ RPG vs ปะทะกับไอ้รถกันกระสุนอีกแล้วนะฮะแต่เป็นด่านใหม่นะฮะไม่ใช่ด่านเดิม
ตุ้ม
เฮ้ยยิงกูทำไม
มา วันนี้มากับน้องเมย์อีกเช่นเคยพร้อมกับเด็กแก๊งอีกเช่นเคยนะฮะ
รถกันกระสุน
นึกว่าจะลืมเมย์ซะแล้ว
ดีจังเนาะใครมาทักกูนะเนี่ย
นึกว่าจะลืมเมย์นะ
โอ้โหพี่เมย์ใจเย็นพี่อย่าชนพี่
น้องเมย์อยู่ไหนวะ
ดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนพี่ดูเชิง
ข้างหลัง
ไปล่า
ก่อน
ดิ
อ๋อตรงนู้นเหรอ
เอ้ยอันไหนกันแน่วะ
ทางล่าดิ
ยิงดักยิงดัก
เดี๋ยวไปทางไหน
อ้าว
เฮ้ยด่านมันง่ายไป
ยิงดัก ยิงดักแคบๆ
เอาเลยพี่ไปเลยไปเลย
เต็มรถไถมันละ
ใครมาทักอะไรตอนนี้วะเนี่ย
อะไรพี่อะไรไม่โดนหรอก
ลืมดักยิงดักยิงดัก
เซอร์ไพรส์ motherfucker
เฮ้ยนี่ไงยิงดักไม่ทัน
โอ้ย
ไปไปไป
ของ
เอารถคว่ำรถคว่ำ
รถคว่ำ
รถคว่ำ
มือเคน
โอ้โหไปกลับ
เคนเคน
ใจเย็นพี่ใจเย็นรถคว่ำใจเย็น
เฮ้ยของนี้มันเยอะไม่ได้แล้ว
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
เคนไปไหนเคน
มันไม่ตั้งฝั่งนู้นเลยวะ
เดี๋ยวเมมี่กันสองคนเองนะ
อ๋อ
สองคนพี่ก็เล่น
ใจเย็นๆนะ
เออ
ใจเย็นๆนะทุกคน
มาแล้ว
เอออันนี้
เซอร์ไพรส์
เออ
ทุกคนจะทำร้ายอย่าง
มาดิเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่มึงอะเซอร์ไพรส์แน่มึงอะ
เอ้ยเซอร์ไพรส์ นี่ไงเซอร์ไพรส์
ไปไม่ขึ้นไปไม่ขึ้น
เฮ้ยเออเอ้ยเฉียวตูดเฉียวตูด
อ้า
เออ
ไปแล้ว
น้องเมย์
มาอ้อย
โดนไหมแตกยังเมย์ แตกยังเมย์
ไป
น้องเมย์ยังไม่แตกยังอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย RPG มา
ขึ้นเหรอขึ้นเหรอขึ้นเหรอแหมหลบไปฝั่งนู้น
เดี๋ยว ทำอะไร
ซ้ำเลยเนี่ยจังหวะนี้ซ้ำหนักหนัก
ตามแล้วจังหวะนี้ต้องซ้
หนักหนักนี่หนีไปละ นี่แม่งอื่นเลย
เฮ้ยฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมา
เอ้ยเกือบเกือบ
มาแล้ว
เฮ้ยอย่าลืมบอกไปห้ามเปลี่ยนคันนะเว้ยคันไหนคันนั้นนะเว้ยห้ามเปลี่ยนคันนะ
ไม่โดนไม่โดน ไม่ทันแล้วผมเปลี่ยนผมเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ย
ต่อไปนี้ห้ามเปลี่ยนคันนะห้ามเปลี่ยนคันลืมไปเดี๋ยวแม่งนาน
โอเคฮะ
ห้ามเปลี่ยนคัน
อย่า
เรียบร้อย
เอ้า
เต็มเบ้าเลยอ่ะ
เปลี่ยนคันก็กากเหมือนเดิมว่ะ
โอ้โห
เปลี่ยนคันก็ไม่ต่างกันเลย
เปลี่ยนคันเก่ายิงสองสามนัดไม่ตายคันนี้
ำเต็ม
เดี๋ยว
เปลี่ยนปุ๊บยิงนัดเดียวตายเลย
มาแล้วยิงดักเลยกูเอ้
มา พี่เมย์
ยเกือบเอ้ยปิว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 
อ้าว
ปิวปิว
โอ้
ไปไหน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 
ยไม่นะ
เออ
เฮ้ยพี่ดิ วเปิดแฮกปะเนี่ยยิงนัดเดียวตายตลอดเลย
ร่วงเลยครัช
ตีลังกายิงใต้ท้อง
โอ้โหพี่ดิวเปิดแฮกปะเนี่ยกลางเลยเน้นๆ
มาเราจะขึ้นแล้วเราต้องเหยียบมันให้ตายเลยนะเว้ย มันเป็นวิถีของพวกเรา
เอางั้นเลยเหรอ
แน่นอน
เหยียบได้เหรอ
RPG vs
ได้แล้วเราขึ้นไป
เหยียบได้เหยียบได้
Insurgent มา
ข้างบนไปเหยียบเขาอะ
RPG กับ Insurgent
แล้วขึ้นไปข้างบนไปเหยียบ
Surprise motherfucker
มา
สุดท้ายมันจะฟักเกอร์
เพราะว่าในมือเราไม่มีอาวุธเลย
เปิดก่อนเลยกู
ไปเหยียบมัน
นี่คิดจะเปิดพี่เต้ยไม่ได้แดกครับนี่หลบ
แดกครับ
หลบเฮ้ยเชือบนี่หลบเป็นไง ปล่อยเบาเครื่องเบาเครื่องเบาเครื่อง
นี่เอาไม่โดน เอาอะไรเนี่ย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 เอาชนป้ายโดนโดนโดน
เฮ้ยเฮ้ยเกลือ ตายยังตายยังเพื่อนเรา
ตั้งหลักก่อนไอ้เหี้ยระเบิด
ไอ้เหี้ย
เออ
ระเบิด
ใครติดเนี่ย
มา
ติดป้ายเลยกู
ติดป้ายติดป้าย
มาแล้ววู้ฮู
เอา
้ โอ้ยเลยเลย
ไม่
โอ้ยโดน
เลยเลยเบรกเบรก เบรกเอ้ย
โอ้โหไม่โดนเลยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหลบเฮ้ย
ไหนไหนติดป้ายติดป้ายติดป้าย
เออ เอาเว้ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้ไอ้พวกเด็กยิงดักไอ้เหี้ยแรงดิสัตว์จะเลยทำไมเนี่ย
ไหนไหนพี่เต้ย ไปไหนพี่ไปไหน โอ้
ยิงดักอะ
เดี๋ยวกะน้ำหนักก่อน
มาเลย
เออต้องกัดน้ำหนักดีๆกัดน้ำหนักแรงแม่มันก็เลย
แอบตรงนี้แล้วโค้งไปโค้งแล้วขึ้นแรมเลย
เออ
แอบหลังตึกแอบหลังตึก
อื ม
นี่ตัดตูดลงตีลังกาทับ
หลังหลังหลัง
ไม่โดน
เอ้ย
โอ้ยเขาป้ายโฆษณา
หลังมาหลังมา หลังมา
เอ้ย
ไอ้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยไม่ตายเหรอ
อะไร อะไรอะไรโอ้ยคุณเมย์ใจเย็นโอ้โหไปแล้วคุณเมย์ไปแล้วอ้าวแล้วผมมีอยู่ใครเนี่ย
เฮ้ยมันทำได้ไงวะเนี่ย เมย์จ๋าไม่ตายแล้วเหรอ
คนเดียว1 ต่อ 3
เหลือไอ้เคนคนเดียวมึงไอ้เคนกูมาแล้วเลยไอ้สัตว์เบรก
อะไร
แม่งไม่เบรกให้กู
โอ้จิตใจพวกพี่ทำด้วยนะเนี่ยลุมหนึ่งคนเนี่ย
รู้แม่งเลย
สู้ตาย
ป๊บปั๊บไอ้เหี้ยไม่ได้แดกกูหรอกเอ็น
เฮ้ย ไปเว้ย
ผมยิงไม่เก่ง
ยิงไม่เก่งเนี่ยแหละกูชอบ นี่ไงเบรกดิไอ้สัตว์ไอ้มึงจะเลยไปไหนวะไอ้เหี้ย
นี่ไงเอาไม่โดน
รถมันแรงเว้ย
จะถอยชนจะถอยชนอะไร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 
เออ
อะไรอะไร
อย่าเบรกคันอย่าเบรกคัน
เสียหลักนิดเดียวเอง
เออไม่ถึงเบาก็เบาซะเหลือเกินไอ้ชิบหาย
เออ มาเบาไม่ถึง
เออ
เอาโดนหัวโดนหัว
ตายไหม
เฮ้ย
หนึ่ง
เอา
หนึ่ง
โอ
โดนเจ็บห้นักเจ็บหนักเจ็บหนัก
เฮ้ย
โอ
เจ็บหนัก
เฮ้ย
้
เจ็บหนักกับมึงไอ้เคนไอ้สัตว์มึงจะเลยดิ
เออ
มึงจะเลยทำไมเนี่ย
รถบินข้ามหัว
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บ
เออ
ว้า
หนัก อ้าวปิว
7 นาที7 นาที
เอ้ยทำไมมันยิงใครไม่โดนเลยวะเนี่ย
มันก็ไม่ถึงสักทีชิบหาย
Surprise motherfucker อ้าวไม่โดน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยนิดเดียวอ่ะ อันนิดหน่อยก็ไม่ได้อะเลยตลอด
มา Surprise motherfucker
คือแบบมาดูเมย์มาดูอยู่มุมนี้แบบรถวิ่งข้ามหัวเคนแบบสวนกันเลย
Surprise motherfucker
เออหลบหลบ
เฮ้ยเฮ้ยคนละเลนคนละเลน
หลังหลังหลังมาหลังมา
เออ ไอสัตว์เบรกดิเบรกเบรกโอ้ยเด็ก รถสปีด
อ้าวอ้าวอ้าวอะไรพี่ออฟอะไร
วิ่งแรงตั้งนาน ไอ้รถเบรกเลยจะไปไหนเนี่ย
รถดับเพลิงมาว่ะ
แล้วก็ดูกำลังดูถ่ายทอดสดนะคะ
ช้าๆดูถ่ายทอดสดด้วย
ว้า ว
ไอ้ออฟโอ้โห
โอ้ยโดนไปหนึ่ง
ชิบหาย
โดนไปหนึ่งดอกยังไงโอโดนไปอีกดอก
อะไร
นี่ยังไม่ระเบิด
โอ้โหไปเต็มเต็มนะครับ ยังไงต่อเคน
ทำไมยิงไม่ตายกันเลยเนี่ยผมยิงกันไปคนละ 4-5
เดินไปเดินมา
เฮ้ยมีพิธีกรภาคสนามด้วย
นัดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเกือบ
มา
มาเอาจริงนะเอาจริงนะ
เอาลิงแล้วนะเอาลิงแล้วนะ
เอาลิง
เฮ้ยไอ้ยักแหมแม่งกระดก เฮ้ย กดหน้าปุ่มอะไรวะ
เฮ้ยตกอะ
โดนนะอ๋อโดนเหรอ ไม่ทำได้ไงวะ
ไม่
กะน้ำหนักผิดตลอดเลย
ไอ้เหี้ยตกเอง
จะวิ่งหนีจะวิ่งหนีโอ้โหวิ่งไม่ดูทาง อะไรวะ
จะลงได้
วิ่งไม่ดูทาง
เคนก็บอกดีๆก็ได้ ไม่ต้องวิ่งล่วงขนาดนั้น
เก่งแกล้งตายป่ะแกล้งเตะขาเถอะโอ๊ยตก
ผมว่าต้องมีแฮกแน่
สะดุดขี้มดนิดเดียวก็ล่วงแล้วอ่ะ
เอ้ย
ดูอันนี้
ไปเรา
ไม่คือเกมเนี่ยมันหยุดอะมันหยุดช้ามาก มันจะแบบวิ่งเลยไป2 3 9อ่ะ
แล้วทำไมเรายืนแบบปิ่มๆเนี่ย
ต้องยืดปริมๆไหนว่าอยู่ตรงนู้น ยิงดักเลยอ่ะ
ไปไปไป
ไปก่อนเลย
สองคนนะเคนนะ
เคนนะเคนนะเคนนะ
เฮ้ย
รถมาเต็ม
เคนหมวย
เคนหมวย
Surprise motherfucker
นี่ไงเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ นี่
กัน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เหรอ
อุ้ยไม่โดนไม่โดนยัง
ไพรส์เซอร์ไพรส์
ยังไม่โดน
ยิงดักเจ็บเจ็บ ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก
เอาปล่อยหลัง
โอ้โอ้
ยิงเผื่อได้เผื่อเหลือก่อนเลยกู
โอ๊ย
รอรอรอ
รอมารอ
3 2
1เอ้ยมันโอ้ยโดนนี่มันกากแม่นไหมเอ้ย โดนอะไรแม่งยิงกันโดน
โอ้โหอะไร
ไม่ตาย
ล็อกเป้าชัดๆเลยเอาพี่เมย์พี่เมย์
วนกันแล้ววนแล้วตีกันแล้วตีกันแล้ว
ถอยหลัง
เอาอยู่ฝั่งนี้เนี่ย
กลับบ้านถอยหลังกลับบ้าน
ไม่ให้ถอยเว้ย ถอยละมึงถอยเจ็บ ถอยไม่เจ็บ น้องเมย์ตายมีใครตายยังยังครบ
เมย์มาหลังมาหลัง
เฮ้ยรถแรง
โอ้ยโดนแล้ว
โอ้ยหลวง
ยิงเลย
เฮ้ยเนี่ยจังหวะตีลังกาเนี่ยจังหวะตีลังกาเนี่ย จังหวะนี้เลย จังหวะนี้เลย
ตายห่าแล้วไง
น้องเมย์ตายก่อนอีกแล้ว
พี่เมย์ตายคนแรกเลย
จังหวะนี้ล่ะ
จังหวะนี้ล่ะ
โอ้จังหวะนี้มาดูผมคนเดียว
ดักเฮ้ย
แดก
ตีเป็นไงเป็นไง อาโจ
ตาย
ต้องจังหวะนี้ ก็เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้
โอ้
ทีวี360องศา
ทีวี360องศา
โหเก็บไป2ศพเลยเหรอ
คราวนี้พี่ต้อง comeback พี่
เอ้ย comeback อีกแล้ว comeback ที่เลียว
พี่เมย์อย่าตายก่อนพี่
กูจะอยู่ฝั่งไหนกูก็ชนะ
ก็พยายามนะจ๊ะ
มา
มา
กลัวสีดำแล้วกันกลัวสี
คือแบบ
ขับมานำมาเลย
ดำแล้วกัน
ไปดิ
มาพี่เต้ยเปิดก่อนเลยไม่อย่าน้ำตูดิสัสอย่าเป็นหนังเอ้ยหน้าอุ้ยมาถึงโดนเลย
ไป
อะไรวะเหี้ยเกือบตาย
อะไรกูเนี่ย โอ้โห ล้างไม่ดีล้างไม่ดี
ล้างไม่ดีเอากระสุนไป
ปล่อยว่าปล่อยวางอุ้ยเป๋อย่างงี้เกาะกระแทกหน่อยเฮ้ยไม่ ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
พี่เมย์ผมตายเอ้าพี่เมย์
ช่วยกูด้วย ไอ้เคน
เอ้า
อย่าโอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งรถไม่ตายอ่ะ
พี่เมย์ พี่เมย์
รถไม่ตายจังหวะเมื่อกี้โคตรชุลมุนอ่ะ
มันยังไม่กี่นาทีเลยนะเนี่ย มันยังผ่านไปไม่กี่นาทีนะเนี่ยพี่เมย์
ไอ้ เมื่อกี้ล้อไม่เกาะพื้นหรอกไอ้สัตว์จะล้อเกาะพื้นไอ้เคนมึง
เมื่อกี้มันยิงให้ไงแล้วรถคันสีดำรถใครวะมา
ไม่รอด
แล้วพี่
บังหน้าพอดีแล้ว
เออ
ไปอ่ะ
เอ้ยไอ้เคนไอ้เคนไอ้เคนก็ตายนี่หว่า
อะไรมันอะไรกันเนี่ย
ไอ้เคนก็ตายนี่หว่า
มันเกิดอะไรขึ้น
easy easy
ชนะ
easy
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไอ้เหี้ยตาแรกเมื่อกี้จอดข้างบนสองคันเลยอ่ะจอด
เหนื่อยเลย
โอ
พร้อมกันเลยสองคันนี้ยังโหด
้ มันเกิดอะไรขึ้น
โอเคฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ด่านหน้าแต่ได้เป็นไงก็ฝากติดตามกด subscriber เราเลยฮะเจอกันใหม่ part หน้าฮะวันนี้บ๊ายบายฮะบานแจ้จ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันเกิดอะไร